เกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่าไปเป็นทาสกิเลสทาสตัณหาไปทาสความชั่วเลย แม้แต่ ธาตุขันธ์ของเราเนี่ยเช่นกัน เราเป็นบ่าวนะ เราเป็นบ่าวของขันธ์ ขันธ์มันบงการเรายังไง ธาตุขันธ์เนี่ย ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยมันก็มีความหิวไงความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็น อยู่ลักษณะอย่างนี้ เมื่อไหร่มันจะพอดีสักทีถ้าพูดถึงตามหลัก หาความพอดียาก โลภมากก็ไม่ดีโกรธมากก็ไม่ดี หลงมากก็ไม่ดีไม่โกรธ ไม่โลภไม่หลงนะเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดี มีสติมีปัญญา ไต่ตองพิจารณา เราไต่ตองพิจารณา ตื่นขึ้นมาก็ มาทำงานไง ตื่นขึ้นมาก็มาทำงาน ยิ่ง ประกอบสัมมา